I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมและก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วย พบกันอีกเช่นเคยกับเกม Call of Dragons ใน อี พี นี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการย้ายเซิร์ฟเวอร์หลังจากเริ่มต้นฤดูกาลใหม่หรือว่า re-season กันนะครับ โดยเนื้อหาเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปรวบรวมมาจากหลายๆแห่งไม่ว่าจะไปศึกษาจากทางเว็บไซต์หรือว่าช่อง YouTube ของชาวต่างชาติเองนะครับผมวันนี้ผมก็สรุปมาในรูปแบบของผมละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ การย้ายเซิร์ฟเวอร์ใน Call of Dragons นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันจะมีไอคอนแปลกใหม่เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมาทางมุมบนทางขวามือนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยไอไอคอนของผมอะยังไม่มีหรอกมันมันจะมีตรงนี้เนาะอ่าบทสรุปของซีซั่นนี้นะครับตัวไอคอนเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมอ่าไอตรงสัญลักษณ์เนี้ยผมขอเรียกมันว่าเป็นกิจกรรมการย้ายเซิร์ฟแล้วกันนะครับผมเมื่อกดเข้าไปเนี่ยจะเข้าสู่หน้านี้เลย โดยหน้านี้นะครับผมมันจะบอกว่าการย้ายเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยหมดเขตวันไหนนะครับผมแล้วก็จะมีกฎในการย้ายเซิร์ฟเวอร์บอกด้วยเช่นกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกฎกันดีกว่านะครับพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะมันก็จะมีตรงนี้ครับผมโดยการย้ายเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับผมก็จะมีกฎด้วยกัน ห้า ข้อดังนี้เลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับหอกลางหรือว่าเมืองของคุณจะต้องมีเลเวลอย่างน้อยนะครับเลเวลที่ สิบหก นะครับถ้าเกิดว่าไม่ถึง สิบหก ก็ไม่สามารถย้ายได้เนาะโอเค ข้อที่สองเมื่อกิจกรรมย้ายเซิร์ฟเวอร์เริ่มขึ้นนะครับผมคุณมีเวลาจำกัดนะครับผมที่จะนัดแนะหรือว่าคุยกับเพื่อนๆต่างเซิร์ฟหรือว่าเซิร์ฟเดียวกันเนี่ยเพื่อตกลงที่จะย้ายเซิร์ฟกัน ก็อย่างไรก็ตามนะครับผมมันมีเวลาจำกัดก็คุยกับเพื่อนแล้วก็นัดกันเวลากันดีๆนะครับผมโอเค ข้อที่สามนะครับคุณสามารถจะย้ายเซิร์ฟกี่ครั้งก็ได้นะครับผมแต่ว่าการย้ายเซิร์ฟหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็น gem นะครับทั้งหมด ห้าพัน gem นั่นเอง ข้อที่สี่นะครับเซิร์ฟที่ดังๆหน่อยเนี่ยก็มักจะเต็มเร็วนะครับผมมันก็จะทำให้คุณไม่สามารถย้ายได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ท้อเนี่ยแล้วก็รอจนกว่ามันจะเข้าได้เนี่ยนะครับเพราะว่าบางทีในเซิร์ฟเวอร์นั้นนะฮะมันอาจจะเต็มก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีบางคนเหมือนกันนะครับที่อยากจะย้ายออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปก็ลุ้นๆหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะได้เข้าเซิร์ฟเวอร์นั้นหรือเปล่า <laughs> โอเคไปดูข้อสุดท้ายนะครับสำหรับข้อสุดท้ายเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจนะว่าเขาแปลประมาณไหนแต่ว่าถ้าที่ผมเข้าใจเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าหากว่าคุณมีตัวละครที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับภายในเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถย้ายได้อ่าผมสมมุติว่าตัวละครเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบเอ็ดแล้วกันกับตัวละครเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบสามเนี่ยผมสร้างไว้สองเซิร์ฟเนาะผมต้องการที่จะย้ายไปที่เซิร์ฟเวอร์ สิบสอง ทั้งคู่เลย แต่ว่ามันไม่สามารถทำได้นะครับผมหรือว่าจะ ตัวละครเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบเอ็ด อยากย้ายไปเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบสาม ที่ผมก็มีตัวละครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นั้นอยู่แล้วเนี่ย ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะสามารถที่จะมีตัวละครได้เพียงแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นเองนะครับ พอจะเข้าใจกันเนาะ โอเคครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ระบบก็จะ recheck คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณมั่นใจแล้วใช่ไหม มี gem พอไหมนะครับผม แล้วก็มีเมืองถึงเลเวลที่ สิบหก หรือเปล่า เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็กด confirm ได้เลย เกมจะทำการโหลดหน้าเข้าเกมใหม่นะครับผม แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โอเค ไม่ยากนะครับสำหรับการย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการย้ายเซิร์ฟของ Call of Dragons ที่ผมเอามาเรียบเรียงให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และก็ทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อออกไปนะครับ ด้วยความที่เป็นภาษาต่างชาติ ผมเองก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่ค่อยเก่งนักเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอได้อยู่ <laughs> โอเค ถ้าหากว่าชื่นชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และก็มีสาระเนี่ยนะครับผม รบกวนเพื่อนๆเนี่ยช่วยแชร์กันไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก็ใน อี พี นี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ